สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วเนาะก็ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชา24ถอดรหัส7ตัวก็ฐานลายมือโง่เฮงไพ่ออราเคิลต่างๆรวมไปจนถึงวิชาที่ต้องพูดเลยก็คือวิชาดาวนำโชคนั่นเองนะคะเป็นศาสตร์วิชาที่บ่งบอกถึงเรื่องของความแม่นยำในเรื่องของตัวเลขนะคะในการเสี่ยงโชคนั่นเองเนาะใช้ประสบการณ์ถึง18ปีบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนค่ะนะคะเก็บเกี่ยวความรู้ความสามารถมาแล้วเอามาวิเคราะห์สังเคราะห์ออกมาเป็นตัวเลขแต่ละตัวแต่ละตัวบอกได้เลยว่า ลุ้นสุดๆ <laughs> นะคะต้องบอกอย่างนี้เลยเนาะนะคะท่านใดอยากเรียนไม่ว่าจะเรียนหรืออยากจะเข้า VP หรืออะไรก็ตามติดต่ออาจารย์ต่ายได้เนอะแล้วก็อันนึงค่ะเป็นเลขเด็ดตาทิพย์ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขของวันนั้นที่หวยออกอะค่ะว่าออกอะไรเนอะประมาณนั้นเรามาดูผลงานกันรอบปัจจุบันค่ะนะคะ <coughs> งวดของวันที่16มีนาคม68เนอะอาจารย์ให้เด่นเลข2กับเลข3นะคะหวยออก32ล่างแล้วก็36บน3663บนนะคะให้ตัวเน้นเลยนะคะ32แล้วก็ให้ตัวกันคือ36ค่ะ นะคะแล้วก็ยังได้ออมสินอีกคือ1441ด้วยนะคะ นะคะท่านใดมีหนังสือเล่มนี้ก็งัดขึ้นมาดูว่าจริงหรือไม่นะคะปกติราคาเนี่ย 2,999 นะคะลดเหลือ 2,000 ถ้วนนะคะท่านใดอยากได้ก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยนะคะที่หมายเลขนี้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะจ้ะ ก่อนอื่นก็คงต้องขอแสดงความดีใจกับกลุ่มของ VP นะคะกลุ่มของ VP ก็นะรวยเนาะหลายท่านก็โอนเงินกันเข้ามาซื้อขนมให้น้องพุ่มเพชรกันก็ดีใจด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณไม่ใช่ดีใจด้วยขอโทษด้วยนะคะไอ้ขอบคุณด้วยเป็นไรเนี่ยขอบคุณด้วยค่ะมุกเยอะนะอาจารย์เนี่ย <laughs> นะคะขอบคุณกับทุกๆท่านด้วยแล้วก็ แสดงความดีใจกับทุกท่านที่รวยๆกันนะคะมันก็เป็นปรารถนาแรกอะค่ะที่อยากให้ทุกคนปลดหนี้ปลดสินกันเนาะแต่มันก็แล้วแต่บุญทาวาสนาส่งแล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะประมาณนั้นเนาะ แล้วมาดูผลงานกันดีกว่าอย่าขี้โม้เยอะแรงเลย ได้เลยนะคะเลขดับบนค่ะงวดของวันที่16มีนาคมนะคะงวดนี้ออก63เราสแกนดูกันค่ะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 โอ้โห ดับเอาอยู่นะคะ ท่านใดดูเป็นแนวทางเนาะนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะดับเอาอยู่ไหมเอาอยู่เอาอยู่นะคะประมาณนั้นต่อไปค่ะดับร่างค่ะดับร่าง งวดของวันที่10โอ้ย <laughs> ตีลังกางวดของวันที่16มีนาคมนะคะหวยออก32ค่ะเราสแกนดูกันตูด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  ตูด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 นั่น ดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะอ่ะนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เอาอะไรดีอ๋อราศีไหนจะจับเงินล้านนะคะงวดนี้อยู่ในราศีพฤษภอาจารย์ให้6336ก็แสดงความดีใจด้วยที่คนเข้าไปดูในส่วนของราศีเนาะนะคะก็เป็นแนวทางเนาะนะคะประมาณนั้นเขาบอกว่า อะไรนะ ถ้าท่านไม่เชื่อก็ถอยคลิปไปดูได้นะคะว่าอาจารย์พูดจริงหรือไม่เนาะนะคะต่อไปค่ะ เลขเด็ดตาทิพย์ละกันค่ะนะคะเลขเด็ดตาทิพย์งวดนี้เด่นค่ะเด็ดสลติ3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างบาสเนาะนะคะอาจารย์บอกว่าเด่นที่เลข5นะคะอ๋อเด่นที่เลข3ก่อนเด่นที่เลข3 3อะไร3 6 6 3 3ตัวบน5 6 3 5 6 3หลายท่านเก่งมากๆเลยนะคะก็จับหลักการแล้วก็ไปดูว่าอาจารย์ให้เด่นตัวไหนไปดูที่ล็อกนั้น นะ <laughs> ดีใจด้วยค่ะและ3อะไร3 2นะคะ3 2เนาะ3ตัวล่างค่ะ5 9 5นะคะอีกชุดหนึ่งค่ะ9 2 7 9 2 7 6 กับ9ตัวเดียวกัน นะคะประมาณนี้ เด็ดเฉพาะเลขเด็ดตาทิพย์อย่างเดียวหรือไม่ไม่ใช่ค่ะก็ยังมีเลขของพ่วงเพชรตามมาด้วยนะคะงวดนี้พ่วงเพชร จัดหนักจัดเต็มค่ะ <coughs> นะคะ6อะไร6 3 6 3นะคะก็จะเป็น5 6 3 5 6 3 2อะไร2 3 3 2นั่นเองจัดไปเลยค่ะนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ3ตัวเนาะ3ตัวบางท่านก็ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังดูไม่เป็นเนาะก็อธิบายซ้ำเหมือนเดิมค่ะนะคะสูตรหนึ่งของเราสูตรของเรามีอยู่2สูตรนะคะสูตร1กับสูตร2นะคะ3ตัวของเรามีสูตร1กับสูตร2สูตร1ต่างกับสูตร2อย่างไรสูตร1จะเป็นแนวตั้งสูตร2จะเป็นแนวนอนนะคะสูตร1เบิ้ลหามไม่นับเพราะอะไรคะเอาไม่อยู่ค่ะเพราะว่า มันจำนวนตัวเลขเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะคะแล้ว ใน1ล็อกอะค่ะมีประมาณ10ถึง15ตัวเท่านั้นและ15ก็มีแค่ล็อกเดียวด้วยคือล็อก7เนาะนะคะประมาณนั้นก็บ่งบอกได้แค่นี้ค่ะนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าลงทุนน่า เพียงแค่เรารู้1ตัวเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าถ้าเป็นสูตร2นะคะเราอาจารย์บอกเด่น5ใช่ไหมไปดูที่ล็อก5หวยออกอะไร5 3 6แบบนี้จริงเหรออาจารย์จริงค่ะไปดูได้เลยเนาะหรือว่าท่านได้เลข6มาดูล็อก6ค่ะ6 3 5นะคะถ้าคุณได้เลข3มาก็ไปดูเลยค่ะ3 5 6จริงไหมไปดูได้เลยนะคะประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวขอจัดระเบียบสังคมแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค ต่อไปค่ะ ราศีไปแล้วเนาะต่อไปก็เป็นทักษาพารวยนะคะตำแหน่งของทักษาพารวยบอกแล้วค่ะไม่เคยพาจน <laughs> นะคะ3663ใน รัฐบาลค่ะแล้วก็ออมสินค่ะ41ค่ะนะจ๊ะ มาดูรอบนี้กันเนาะ รอบนี้ใครจะมีวาสนานะ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยอาจารย์บอกว่าคนวันอังคารเนี่ยน่าสนใจนะอันนี้สนใจหรือเปล่าเนาะนะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะอาจารย์ให้เลข10 11 19 90 98นะคะอาจารย์จับได้ไพ่ของคำว่าThe Star นะคะช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะโด่งดังมีชื่อเสียงมีการงานที่ดีเกิดขึ้นนะคะมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับได้ไม่ได้เป็นคนที่อาจจะไม่เคยอยู่กับที่นะคะทำงานหลายๆอย่างได้ไม่ได้ช่วงนี้เงินสะพัดหาเงินคล่องหาเงินง่ายมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับได้ไม่ได้นะคะประมาณนั้นเนาะเรื่องของการเสี่ยงโชคจัดไปเลยค่ะไม่ต้องเกรงใจนะคะแล้วก็จะมีโชคเกี่ยว ใกล้น้ำก็ลองไปเสี่ยงโชคกับ แถวแถวแบบคลองบึงน้ำสะอาดหน่อยก็จะดีก็ทะเลไปเลยนะคะประมาณนั้นจะมีโชคเกิดขึ้นนะคะต่อไปค่ะคนวันจันทร์20 23 24 27 28นะคะอาจารย์ได้ไพ่ของคำว่า Chariot ช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยอาจจะแบกภาระหลายๆอย่างนะคะหรือชีพจรลงเท้าไม่เคยอยู่บ้านได้ไหมก็ได้เที่ยวบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ได้รับภาระหน้าที่ เขาเรียกว่ายอดขุนพลนะคะเป็นอย่างนั้นเนาะ เป็นขุนพลที่แบบนำทัพเก่งนะคะเป็นผู้นำได้อย่างดีนะคะเลยเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยหวานชื่นนักนะคะก็อดทนกันไป <laughs> นะคะในเรื่องของเสี่ยงโชคก็จัดไปเลยค่ะนะคะรออะไรนี่นะคะ ต่อไปค่ะ คนเกิดวันอังคารได้เลข30 33 38 39แล้วก็92นะคะได้ไพ่ของคำว่า Temperance เนอะไม่รู้วันนี้งวดนี้วันอังคารจะมีโชคอีกไหมเรามาดูกันนะคะคนเกิดวันอังคาร Temperance เขาบอกว่ามีเป็นช่วงของการที่เหมือนคนวันอังคารไม่เคยอยู่กับที่นะคะไปทางโน้นทีไปทางนี้ทีอะไรอย่างนี้นะคะเป็นคนใจร้อนทำอะไรอยากให้ได้ดั่งใจตัวเองว่าไปนะคะแล้วก็เป็นช่วงของคนที่มีอิสระขวางเธอไม่ได้ <laughs> นะคะถ้าเธออยากทำอะไรก็ปล่อยเธอทำไปเนาะประมาณนั้นแต่จะทำอะไรแล้วก็ตามสิ่งที่อยากเตือนก็คือชั่งใจวัดใจให้ดีๆหรือหาผู้ มาแบบปรึกษาเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้นะคะว่าจะทำดีไหมอย่างนั้นอย่างนี้ว่าไปเนาะนะคะอย่าเพิ่งผีผามอย่ารีบร้อนนะคะรู้แล้วว่าเก่งนี่นะคะยอมรับใช่ไหมใช่ <laughs> นะคะโอเคค่ะต่อไปค่ะคนวันพุธค่ะ40 41 46 47แล้วก็49ได้ไพ่ของคำว่า The Moon เขาบอกว่าคนเกิดวันพุธถ้าอยากเสี่ยงโชคเขาบอกว่าเสี่ยงเลขบ้านเลขรถเอานะคะหรือเลขเก่าๆที่เราเคยแทงอะค่ะมันจะย้อนกลับมาเนาะประมาณอ๋อพูดถึงเลขเก่าเมื่องวดที่แล้วอาจารย์พูดอยู่ค่ะเลขที่เราเคยแทงอะค่ะมันจะกลับมาเอามาเต็มๆเลยเนาะนะคะแล้วก็ คนวันพุธช่วงนี้อาจจะมีเรื่องเครียดเรื่องวิตกกังวลได้ไหมได้มีเรื่องของความที่เหมือนกับ บอกใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเรื่องของความรักอาจจะไม่ได้หวานชื่นอย่างที่เราคาดหวังไว้ก็อดทนเอานะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปค่ะต่อไปค่ะคนวันพฤหัสได้เลข50 52 53 55 59 58ค่ะได้ไพ่ของคำว่า Devil เขาบอกว่าคนวันพฤหัสช่วงนี้อาจจะบ้าหวยหนัก หักโหมหักโหมนะคะอาจจะรู้สึกว่า อยากเล่นเยอะขึ้นอยากมีโชคลาภอยากเอาไปแก้ไขปัญหาเรื่องของหนี้สินได้ไหมได้หมดเลยค่ะปัญหาที่แบบปกปิดซ่อนเร้นไว้ไม่อยากให้สามีรู้ได้ไหมก็ได้เหมือนกันค่ะนะคะเรื่องของความรักก็ระวังตรวจสอบดูดีๆนะคะอาจจะเจอคนที่ มีเจ้าของแล้วก็ได้ให้ระวังนะคะประมาณนั้นต่อไปค่ะคนวันศุกร์ค่ะ61 62 65 68แล้วก็69นะคะจับได้ไพ่ของคำว่า Emperor เขาบอกว่าช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์เหมือนมีภาระมีหน้าที่บางสิ่งบางอย่างต้องแบกภาระเอาไว้ได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้วางใจใครนะคะเชื่อมั่นตัวเองสูงจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเองให้ประสบความสำเร็จให้ได้นะคะเรื่องของการเสี่ยงโชคจัดไปได้เลยนะคะประมาณนั้นเนาะอ่ะต่อไปค่ะคนเกิดวันเสาร์70 75 76 78แล้วก็79นะคะได้ไพ่ของคำว่า The Death ได้ไพ่คำว่า Death ช่วงนี้คนเกิดวันเสาร์ระวังเรื่องรถนิดนึงนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องรถซ่อมรถเสียได้ไม่ได้หรือกำลังจะสูญเสียของรักได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีเกณฑ์ของการเดินทางระวังเรื่องของสุขภาพหัวเข่าข้อเท้ากระดูกกล้ามเนื้อให้ระวังด้วยนะคะหรือโรคเก่าๆที่เคยเป็นจะย้อนกลับมาได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันให้ระวังสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ มีโอกาสไปทำบุญ ถือศีลได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะคะจะเสริมโชคลาภแล้วก็สะเดาะเคราะห์ให้ ทำไมมันดูได้เลวร้ายจังเลยอาจารย์เดี๋ยวมันจะดีขึ้นค่ะตอนนี้เป็นช่วงของรับวิบากกรรมก็ทำไปนะคะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะว่างั้นเลยเนาะอ่ะเรามาแคปหน้าจอกันนะคะ1ถอยกลับมาก่อน1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture อ่ะน่าจะทันเนาะอาจารย์ขออนุญาตวางนะ โอเคจบ อวสาน <laughs> นะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะคะสิ่งใดที่ยังเป็นอุปสรรคสิ่งใดที่ยังเป็นปัญหาก็ค่อยๆแก้ไขไปเนาะถ้าแก้ไม่ได้หรือว่า เหมือนหาทางอยู่ก็โทรติดต่ออาจารย์ต่ายในเรื่องของการเช็คดวงชะตาได้นะคะว่าควรจะแก้ปัญหายังไงควรจะทำยังไงนะคะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ท่านที่อยากจะเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายนะคะเพียงแค่บูชาหิน3เส้นนะคะคุณจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย20งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้สุด1และสุด2ฟรีค่ะนะคะแต่ถ้าบอกว่างบน้อยเอาเส้นเดียวก่อนเลยค่ะนะคะ1เส้นจะได้ VIP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้สูตร1ฟรี1สูตรค่ะเอาไปแบบว่า2ตัวไม่อิ่มขอ3ตัวละกันนี่นะคะจัดไปค่ะนะคะก็ติดต่ออาจารย์ต่ายได้ที่หมายเลขนี้เลยนะคะอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะหมายเลข 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เนาะนะคะแล้วก็แค่คุณเพียงบูชาหิน1เส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ใหม่เศรษฐีก็ได้นะคะหรือ Tiger Eye ว่าด้วยเดชอำนาจบารมีหรือการเสี่ยงโชคนะคะหินถูกหวยค่ะแล้วก็มีหินไพไลท์อยู่ในนี้เป็นหินถูกทรัพย์หรือโชคลาภนะคะหรือว่าด้วยการเงินหมุนเวียนโชคลาภความรักที่สมบูรณ์ได้ไหมได้หรือจะเป็น ปีเสียเปลี่ยนสีค่ะจะเกิดโชคลาภเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูหรือสีแดงเข้มนั่นเองอัดหนักไปเลยค่ะนะคะวันนี้ก็คงจะใช้เวลาเยอะแล้วนะคะอาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะแต่ก่อนอื่นนะคะอยากรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งทำไมต้อง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งด้วยคะอาจารย์เพราะว่าบางท่านน่ะติดต่อเข้ามาบอกอาจารย์ไม่เห็นคลิปนั้นเลยไม่เห็นคลิปนั้นเลยก็เป็นเพราะว่าไม่ได้กดติดตามไว้พอเราไม่ได้กดติดตามไว้อะค่ะมันก็จะโชว์ให้เราเห็นแค่เพียงบางคลิปเท่านั้นนะคะนี่คือการแก้ไขปัญหาเนาะนะคะถึงได้บอกกดกริ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งตลอดเวลานะคะวันนี้ใช้เวลาเยอะแล้วอาจจะต้อง bye bye ไปก่อนนะคะแล้วขอให้โชคดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไม่ใช่ <laughs>